โอเคนะครับผมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GHM Gamer แล้วมึงจะปีกปีกกันทำไมนะครับผมก็วันนี้ก็ มีคนเรียกร้องมาเยอะมากเลยทีเดียวนะกับ mod mod นี้นั่นเองก็ ที่รอคอยกันมานานเช่นเคยเหมือน mod ผีแม่นะครับผม mod อ่าผี Big Smoke นั่นเองหรือว่า Ghost Big Smoke นั่นเองนะฮะก็ผมได้การทำการขี่รถพยาบาลมานะครับผมวอวนะครับผมเปิดไซเรนมานะครับแบบกระทึกคึกโครมให้ผีมันหนีกันไปเลยทีเดียวนะฮะผมโอเคฮะก็เดินเข้ามาตรงนี้นะฮะจุดตรงนี้นะฮะ mark map ไปละ ไหนวะ เออ นี่ตรงนี้นะฮะ ใกล้ๆนี่ฮะ ดูตรงนี้นะครับผม โอเคกูมีเดินเข้ามานี่ อาจจะ ซี เจ มันแลบนะครับผม ปล่อยมันแลบไป เดินมาตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลาะลัดเลาะเอ่อซิกแซกหน่อยนะฮะ แล้วก็เดินเข้ามาในนี้นะครับ โอเคครับผม smoke นะผม โอเค เดินมาเรื่อยๆครับผม เฮ้ยมันมันน่ากลัว ผมไม่เคยเข้ามานะฮะ เข้ามาครั้งแรกเลยทีเดียว แบบซุ่มๆกัน เอาอาวุธไว้ก่อน โอเคฮะใส่สูตรอาวุธแล้วนะฮะ ดับนี้แล้ว เอ้า ทางไหนเอ่ย ทางนี้เหรอ โอเคฮะ เข้ามาข้างในแล้วฮะ มันน่ากลัวไงยังวงเวงยังเวงพิกลนะฮะตอนนี้ ตรงนี้อะไรเอ่ย อ๋อ ดาดฟ้าของตึกนะฮะ โอเคครับผม นี่เอ่อจำได้ว่าเป็น mission สุดท้ายของเกมเกมนี้นะฮะ ให้มาฆ่า Big Smoke นั่นเองนะ เพื่อนทรยศของเรานั่นเองนะครับผม เสียงอะไรเอ่ย ผมได้ยินเสียงหายใจนะฮะ ประมาณนี้ครับผม ผมก็หลอนนะตอนนี้ หลอนอยู่นะฮะ โอเค เข้าไปลึกกว่านี้ใช่ไหม โอเคครับผมค่อยๆไปฮะ เราเป็นช่างภาพนะฮะ มาเก็บบรรยากาศในบ้านร้างเลยทีเดียวนะฮะ ค่อยเดินฮะ เสียวแน่ตอนนี้ผมขนลุกหมดแล้วฮะ โอเค โอเคฮะเปิดประตูไว้ก่อนฮะ ถึงยังเอ่ย ถึงห้อง Big Big Smoke ยัง Big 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 Smoke ยัง โอ้ย โอ้ย สะดุ้ง สะดุ้งเสียงลายนะผม มันไม่ใช่เสียงลายสิ เสียงปลดล็อกหน้าจอโทรศัพท์นะฮะ โอ้ยหลอน อย่าว่าแต่ท่านผู้ชมเลยครับผม คนเล่นก็หลอนฮะ ตอนนี้ เป็นว่าที่ เอ่อ เอ้ามีทางนี้เหรอ เป็นว่าที่น่ากลัวพอ เอ่อ กับผีแม่เลยนะฮะ แต่ผีแม่นี่แบบแคบๆไง แต่ Big Smoke นี่มันกว้างมาก เมื่อกี้ผมเห็นใครวิ่งอยู่ข้างล่างตรงนั้นนะฮะ ตรงนั้นนะฮะ หรือว่าผมตาฝาดไปเองช่างมันครับผม โอเค มันจะวิ่งไม่ได้ฮะ กด spacebar ไม่ได้นะครับผม ค่อยๆเดินไปก่อนนะฮะ หลอนๆกันไปเลยทีเดียวนะครับ โอเคฮะ แม่งน่ากลัว โอเคครับผมเดินทางนี้ ผมนี่เดาทางเอาเองนะเนี่ย ไม่รู้ทางไหนทางไหนเดินมาเรื่อยๆฮะ โอเคฮะ ถึงแล้วฮะ ห้องสุดท้าย โอ้หรูเลย หรูเลยหรูเลย โอ้ยสะดุ้งไอ้หำสะดุ้งรูปปั้นนะฮะนี่คือรูปปั้น Big Smoke นะฮะผม อ่าถือยูซี่กับลูกซองพร้อมกันนะฮะ ห้องไหนวะ โอ้มันเป็นผับนะครับผมโอ้ไม่เคยเข้ามาสำรวจเลยนะฮะ เป็นสถานที่ลับอีกสถานที่หนึ่งพอๆกับ area กันเลยทีเดียว ต้องเคลียร์ mission สุดท้ายนะครับถึงจะเห็นผี หรือเปล่าวะต้องเคลียร์ mission สุดท้ายถึงจะเข้ามาที่นี่ได้เถอะ โอเคฮะอุ้ยมีคำว่า Rockstar นะครับผม not welcome นะผม ไม่ยินดีไม่ต้อนรับนะฮะ จาก Rockstar นั่นเอง เฮ้ย มีจริงๆด้วยฮะตรงนั้นฮะ
Daddy gonna wanna play rough now.
โอ้เจอ ตอนนี้นะเราเจอผีแล้วนะฮะผม เหมือนพี่แกแบบจะเดินแบบอ่า เอื่อยๆเรื่อยๆนี่ก็พักอะไรประมาณนี้ฮะ เดินเข้ามาก็เจอเลยนะฮะปล่อยให้พี่แกเดินไปก่อนฮะเราสำรวจห้องพี่แกก่อนโอ้โหพี่แกรู้มากฮะเตียงนี่เป็นลายม้าลายซีบาเลยฮะ ผมกลัวพี่แกอะทำอะไรผมมาดิ สวัสดีฮะพี่ Big Smoke โอเคฮะ บรรลุนะ
Fucking crazy.
โอ้โหพี่แกสักห้าแถวนะอุ้ย หายไปต่อหน้าต่อตาเลยครับผมผมนี่ตกใจเลยฮะตกใจจนแบบต้องเดินมากินน้ำเลยฮะ โอเคครับผมตอนนี้ก็เจอผี Big Smoke แล้วผมขอสำรวจอีกแป๊บนึงนะฮะ ตรงนี้เป็นไร เฮ้ยไอ้เหี้ยสะดุ้ง ไอ้สัตว์อีกแม่สะดุ้งเลยโห อ้าว ปล่อยพี่แกเดินไปฮะเดินไปนู่นแล้วฮะ วิญญาณพี่แกเหมือนล่องลอยนะตรงนี้ก็เล่นเกมได้นะฮะเป็นห้องโอ้อะไรวะ เออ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 ผมสะดุ้งมันนะไม่โผล่มาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยนะฮะ โอเคครับผมหมดแล้วน่าจะเป็น mod แค่นี้แล้วมั้งครับเดินมาชิวๆนะฮะผม ก็ เดี๋ยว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 ลองเดี๋ยวลองระเบิดฮะตอนนี้ พี่แกสักยันห้าแถวเสือลายเสือเพ่นหนุมงหนุมานก็ว่านไปฮะ ไม่ตายครับผม โอ้โหเป็นวิญญาณที่เดินตรงมากฮะ โอเคครับผมผิวแกซีดมากเลยตอนนี้ เดินตรงแล้วก็เลี้ยวหลบด้วยครับโอ้โหเป็นผีที่มีมารยาทมากครับผมโอเคไหนลองลองเดินตรงนี้ฮะ โอเคครับผมพี่แกจะเลี้ยวหลบมา ไม่ให้เดินนะ ไม่ให้ไปอ่ะผมไม่ให้ไปอ่ะ กูไม่ให้ไม่ให้ไปครับผม โอเคครับผมก็ไม่น่าจะตายนะผมก็ใครที่อืม มี mod อะไรดีๆมาแนะนำนะครับผมแล้วก็ตอนนี้อยากได้ <laughs> ผู้ที่เชี่ยวชาญในการเปลี่ยนปก Facebook มากนะครับผมใครที่รู้การเปลี่ยนปก Facebook สวยๆนะผมเปลี่ยนฟอนต์สวยๆหรือไม่ก็ fan art สักคนนะใจดีแบบวาดภาพให้ผมหน่อยพอๆงามๆครับผมไม่เอาแบบมากไม่เอาเลิศหรูมากมายนะผมก็ตอนนี้ก็เจอผี Big Smoke เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ ขอบคุณที่ติดตามนะผมตอนนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะผม mod หน้าก็จะเจอกับอะไร ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม ไม่รู้ว่าจะ <laughs> โอ้ยพี่พี่แกยืนยกมือให้ด้วยนะครับผมโอเคฮะไม่รู้ว่า mod หน้าจะเป็นอะไรก็อ้าวเดินไปทางนู้นเฉย ไม่รู้ mod หน้าจะเป็นอะไรก็ ก็เอ่อฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ